ครับมาว่ากันต่อครับเรื่องดินอ่าตะกี้พูดถึงดินมีกี่ชั้น แล้วเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นน้ำยี่สิบห้าอากาศยี่สิบห้าเนื้อดินสี่สิบห้าเป็นเก้าสิบห้าอีกห้า เปอร์เซ็นต์หรือห้ากิโลในร้อยกิโลเนี่ยคืออินทรีย์วัตถุ ทีนี้ ดินเนี่ยนะฮะบ้านเรามีการสำรวจนะสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไร่นะนะ ดินเป็นกรดไปเป็นร้อยไร่แล้วเป็นร้อยล้านไร่แล้ว <coughs> นะครับเพราะเราใช้พวกผงทรงราบหรือพวกยาฆ่าหนอนฆ่าหญ้าฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงยาอินทรีย์ยาเคมีปุ๋ยเคมีโอ้เต็มที่เลย ทีนี้ เรามารู้กันก่อนว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เขาเรียกว่าค่า พี เอช ของดิน พี เอช ย่อมาจากคำว่า power hydrogen แปลว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ถ้าดินเป็นกลางก็คือเจ็ดครับถ้าเลยเจ็ด แปด เก้า สิบเป็นด่างถ้าต่ำลงมา ห้า สี่ สาม สองก็เป็นกรดนะครับแต่ดินจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าหกถึงเจ็ดเนี่ยกำลังดีแต่จริงๆพืชต้องการอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะเป็นกรดอ่อนๆนะครับพืชชอบ เอาละ <coughs> ข้ามตรงนี้ไป เครื่องข้างหลังอยู่ที่ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็คือเครื่องสำหรับตรวจสภาพดินเสียบไปเกมันจะวิ่งครับ อ่ะทีนี้ ตะกี้ดินเนี่ยนะฮะจะให้เป็นกลางได้ยังไงหนึ่งบางคนบอกเป็นเป็นกรดแล้วต้องไปหาอะไรก็หาสารที่เป็นด่างครับพวกโดโลไมต์ซีโอไลท์ซิลิคอนพวกนี้มีฤทธิ์เป็นด่างเอามาปรับแก้ แต่การปรับแก้แบบถาวรคือให้อินทรีย์วัตถุครับถ้าอินทรีย์วัตถุลงไปปั๊บจุลินทรีย์มันจะไล่กินกินเสร็จแล้วจะถ่ายมานะครับแล้วดินจะร่วนจะหลวมเพราะอินทรีย์วัตถุมันจะย่อย แล้วก็ให้ปุ๋ยทำไมเขาถึงบอกว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์บ้างนะ แต่ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะถ้าจะให้ได้ผลจริงๆท่านไปหาใช้พวกอินทรีย์เคมีเคมีจะ ออกฤทธิ์เร็วอินทรีย์จะออกฤทธิ์ช้าแต่ได้นานเห็นไหมแต่หลายคนหันไปใช้อินทรีย์เดียวบางทีไม่ทันใจนะ มันเขียวไม่ทันก็ต้องเป็นอินทรีย์เคมีดีที่สุดนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ท่านใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจำไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่อะไรแล้วแต่ใส่ไปเสร็จท่านต้องให้จุลินทรีย์ เพราะถ้าท่านใส่อินทรีย์วัตถุไปแล้วไม่มีจุลินทรีย์มันไม่มีคนงานไปย่อยครับ ย่อยอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นปุ๋ยเนี่ย มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้จุลินทรีย์บ้านเราที่รู้จักกันก็คือพวก โอ เอ็ม นะครับ โอ เอ็ม ย่อมาจากคำว่า Organic ไอ โอ เอ็ม Organic Matter แต่ว่าไอ อี เอ็ม เนี่ยย่อมาจากคำว่า Effective Microorganism ก็คือสิ่งมีชีวิต นะครับที่จะไปย่อยสลายนั่นแหละน้ำหมักที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ เอา คราวนี้ บางคนนะครับก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะน้ำหมักที่ดีๆจะไปหาที่ไหนไม่เป็นไรท่านไปหาไอ้นี่ก็ได้ไตรโคเดอร์มา มันเป็นเชื้อนะครับเขามีแจกแล้วเดี๋ยวนี้มันมีจำหน่ายด้วยมีเป็นทั้งน้ำทั้งผงท่านไปหาดูถ้าอย่างผงมันจะเป็นน็อกสปอร์ไว้ เอามาราดนะครับดินของท่านจะไม่มีเชื้อโรคตรงนั้นคือไตรโคเดอร์มามันชอบไล่กินเชื้อโรคพวกพิเทียมที่อยู่ในดินนะ ไฟทอปทอยโบลาสเกอร์ทาเลียม ฟิวซาเรียมพวกนี้เยอะแยะเลย ไอไตรโคเดอร์มามาไล่กิน <coughs> ดินของท่านก็จะไม่มีเชื้อโรคและท่านใช้พวกกลุ่มปรับสภาพดินพวกที่มีฤทธิ์เป็นด่างครับกรดเมื่อเจอด่างก็จะเป็นกลางไง ท่านก็ไปหามาโดยเฉพาะพวกปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าอินทรีย์เคมีเหมาะมากครับเอามาปรับสภาพดินก่อน ดังนั้นเรื่องดินเป็นเรื่องสำคัญถ้าท่านปรับดินได้นะครับทำให้ดินร่วนซุยน้ำสามารถไหลผ่านได้ไม่แน่นไม่แข็งเกินไปและไม่โปร่งเกินไปเนี่ยก็เป็นเรื่องดีโดยเฉพาะท่านมีความรู้เรื่องดินแล้วเนี่ย ท่านจะสามารถ พิชิตได้ในการทำพืชทุกชนิดนะครับอย่าลืมนะใช้ปุ๋ยเสร็จแล้วต้องให้ พวกจุลินทรีย์ด้วยนะครับแล้วก็การป้องกันโรคพืชก็คือใช้พวกไตรโคเดอร์มา มาใส่ในดินปลูกพืชเสร็จกลัวหนอนแมลงมากินก็ใช้พวก เขาเรียกว่าเชื้อบิวเรียเอาไว้สำหรับกำจัดพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงถ้าลองศึกษาดูถ้าไม่เข้าใจไงก็ติดต่อมาเรื่องพวกบิวเรียกับพวกไตรโคเดอร์มาเพราะเป็นการใช้แบบธรรมชาติช่วยธรรมชาติ เลิกนะครับเรื่องของการใช้เคมีเนี่ยผมก็เข้าใจนะเพราะถ้าหากไม่ใช้เคมีก็ไม่ได้กินจริงๆ เพราะหนอนเพลี้ยแมลงมันแรงเชื้อโรคก็แรงแล้วก็การเตรียมดินก็เราก็ยังขาดพวกองค์ความรู้ เอาละครับช็อตนี้เรื่องดินว่ามาสองช็อตแล้วช็อตต่อไปอาจจะพูดถึงเรื่องการให้น้ำเรื่องดูแลพืชนะครับวันนี้ว่ากันยาวๆครับสวัสดีครับ